เราต้องกินอาหาร
เป็นยา
เป็นยา
ไม่ใช่กินยา
เป็นอาหาร
เป็นอาหาร <laughs> ซึ่งที่นี่ทำแล้วนะครับ ครัวบ้านย่าคูณ2เขตคลองสานนะครับ คนที่อยู่ย่านนี้ก็สามารถที่จะ กดเข้ามาได้นะร้านเรานะก็สั่งทางแอปทางอะไรได้แล้วมันน่าจะขยายผลสืบเนื่องต่อไปต่อไปและต่อไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เป็นอีกเรื่องดีๆครับ ที่ เราได้มีอาหารทางเลือก ในการบริโภคสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและก็จะไม่ทำให้ร่างกายของท่านเจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่ติดต่อที่เรียกว่าโรค NCD นะครับวันนี้เราเข้ามาที่เขตคลองสาน ฝั่งธนบุรีซึ่งอยู่ติดกับ วัดอนงคาราม ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะฮะ
ครัวบ้านย่าคูณสอง
ครัวบ้านย่าคูณ2นะครับ ที่มาที่ไปเนี่ย อาจารย์สุขสันต์ดร.สุขสันต์ท่านอยู่ที่มหาวิทยาลัย
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
นะทำโครงการนี้ มาตั้งแต่สมัยที่ว่าโควิดระบาด ได้ปี2ปีแล้ว แล้วก็ ผู้คนชาวบ้านก็จะมีปัญหาเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพ รัฐบาลก็พยายามหาช่องทางใหม่ๆ โดยการออกพันธบัตรนะอาจารย์นะ
ครับ
ออกพันธบัตรแล้วให้ คนมาซื้อและนำเงินจำนวนนั้นน่ะมาอบรมอาชีพ ทีนี้อาจารย์ว่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
ครับอันนี้มันโครงการ U2T นะครับหรือเรียกว่า University to ตำบลเป็นโครงการเงินกู้ของรัฐบาลสมัยที่เกิดโควิดนะครับตอนนั้นประชาชนก็ตกงานเยอะนะครับมหาลัยก็เลยทำโครงการสร้างอาชีพธุรกิจอาหารแนวยุคใหม่นะครับโดยเราจะเน้นเป็นอาหารสุขภาพนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถเป็นทางเลือกเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ครับ
เนาะแล้วอาจารย์ก็มหาวิทยาลัยของอาจารย์นะฮะ ก็ ระดม ผู้ที่อยากจะประกอบอาชีพด้านอาหารนะครับธุรกิจอาหารเข้าไปอบรม
ใช่ครับ
ให้ความรู้เขา
ให้ความรู้เพื่อว่าจะได้เป็นพื้นฐานนะครับในการออกแบบตัวเมนูที่ดีต่อสุขภาพได้
เนาะ
นะครับโดยเราอบรมออนไลน์ให้กับประชาชนเนี่ยทั่วประเทศที่สนใจจะต้องสร้างธุรกิจอาหารตรงนี้นะครับโดยนำวิทยากรที่เก่งๆนะครับโดยมีภาคีของรัฐกรมอนามัยนะครับมกอช.นะสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมเป็นภาคีในการทำงานตรงนี้ด้วยครับ
เนาะ นั่น เนาะ พออบรมเขาเสร็จแล้วเนี่ยทำให้บรรดาผู้ประกอบการที่อยากจะทำอาหารปลอดภัยอาหารทางเลือกอาหารที่เรียกว่าคนรักสุขภาพบริโภคเนี่ย เขาก็ อบรมแล้วก็มีความรู้เลย
ใช่ครับแล้วเราพยายามสร้างแรงบันดาลใจ
อ่า
ให้เขาตั้งร้านอาหารนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงซึ่งเราอยากให้เห็นร้านอาหารเหล่านี้
อืม
อยู่ทุกชุมชน
อืม
เพื่อประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงแล้วเราพยายามทำต้นทุนให้ถูก
อ่า
นะครับเพื่อสามารถจับต้องได้
อ่า
ครับ
ซึ่งเมื่อเป็นไปดังที่เราต้องการแล้วเนี่ยมันก็จะลดความเจ็บป่วยของผู้คนลงรัฐบาลก็จะไม่ต้องเสียเงินมารักษาพี่น้องประชาชน เพราะประชาชน มีอาหารมีทางเลือกนะทางเลือกของอาหารที่จะบริโภคอาหารปลอดภัยได้
ใช่ครับปัจจุบันรัฐบาลต้องใช้ค่าเงินทางด้านสาธารณสุขเนี่ยนะนับปีหนึ่งเป็นแสนล้าน
อืม
ถ้าเราให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับท่านด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร เราไม่เจ็บป่วยเราไม่ต้องไปหาหมอเราไม่ต้องเสียค่ายารัฐบาลก็จะได้ประโยชน์ประเทศชาติของเราเนี่ยไม่ต้องเสียดุลการค้าในการสั่งซื้อยาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาครับ
เนาะ ที่พูดกันว่า ประชาชนคนไทยณวันนี้กินยาเป็นอาหาร ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์เลยเปลี่ยนใหม่ว่า
อยากให้กินอาหารเป็นยา
อ๋อให้กินอาหารเป็นยา
ครับ ครับแล้วโรค NCD เนี่ยนะครับจริงๆมาจากพฤติกรรมการกินอาหารที่ผิด ถ้าประชาชนมีความรู้เรื่องพฤติกรรมอาหารที่ถูกแล้วเนี่ยโรค NCD เนี่ยหายได้โดยไม่ต้องกินยานะครับ
ประมาณ2 ปีที่แล้วอาจารย์ได้ทำการอบรมผู้ที่อยากจะ มีสัมมาอาชีพประกอบอาชีพด้านการธุรกิจอาหารเนี่ยนะอาหารปลอดภัยเนี่ย ไปประมาณ 2,000 คน
ใช่ครับมีคนเข้าโครงการเราเนี่ยประมาณ 2,000 คนทั่วประเทศ
2,000 คนนะ อ่า
นะครับซึ่งเราให้การอบรมไปนะครับให้อบรมความรู้แล้วก็ให้ไปขอ เรียกว่าวุฒิบัตรหรือขอใบรับรองจากกรมอนามัยเพื่อจะเป็นร้านอาหารที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
อืม อ่า เนาะ
ครับ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครัวบ้านย่าคูณสองเนี่ยนะเป็นหนึ่งในนั้นที่อบรมเรียบร้อยแล้วก็มาทำซึ่งนั่นหมายความว่าจิตใจของผู้ประกอบการนะร้านอาหารเขาก็มีจิตใจที่แบบ อยากจะทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เนาะ
เราต้องการสร้างแรงบันดาลใจเราต้องการเผยแพร่องค์ความรู้ตรงนี้นะครับให้เกิดขึ้นและประชาชนให้การสนับสนุนร้านค้าเหล่านี้และร้านค้าเหล่านี้จะเกิดขึ้นทั่วประเทศครับ
เนาะ ซึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้อบรมพี่น้องประชาชนที่ประกอบการธุรกิจ อาหารปลอดภัยอาหารทางเลือกเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันน่าจะมีอีกหลายแรงบันดาลใจอีกหลายแรงพลังร่วม และจะสร้างอาหารทางเลือกให้ผู้คนได้บริโภคนะต้องอาศัยอีกหลายแรง
ถ้าหน่วยงานราชการทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวข้องดูแลไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยเป็นมกช.นะครับได้ร่วมมือร่วมใจกันหางบประมาณตรงนี้มาสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยเกิดขึ้นเยอะๆสร้างการตลาดขึ้นมานะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นและผลที่ได้รับคืออะไรครับประชาชนสามารถเข้าถึงอาหารที่ถูกสุขอนามัยราคาที่ประหยัด จับต้องได้สุขภาพก็จะดีขึ้นค่าใช้จ่ายทางด้านสาธารณสุขก็จะลดลงไปครับ
ครับ
เราพยายามสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่สั่งอาหารนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังสร้างผู้ประกอบการอย่างท่านก่อนถ้าเกิดเรามีผู้ประกอบการเยอะๆนะครับแล้วท่านให้การสนับสนุนนะท่านก็สามารถที่จะเลือกซื้ออาหารเนี่ยได้ง่ายโดยผ่านระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับ ในช่วงที่มีการหาเสียงเพื่อเลือกตั้งรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยนะผมถือว่าเป็นโอกาสดีที่พรรคการเมืองหลายๆพรรคน่าจะหยิบเรื่องของอาหารปลอดภัยและคนไทยปลอดโรค NCD เนี่ยเข้าไปไว้ในนโยบายของท่านเพราะว่ามันจะช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับแข็งแรง
ถูกต้องครับ
นะโรคภัยลดลง
ใช่ครับ
ถ้าท่านสนับสนุนอย่างนี้นะครับผู้ประกอบการก็จะมีทั่วทั้งประเทศคนไทยก็จะลดการเจ็บป่วยจากโรคเหล่านี้
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยนะครับร้านพวกนี้จะต้องมี เยอะๆแล้วก็ทั่วทั้งประเทศเราเคยทำกันมาแล้วว่า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์
ใช่
โอกาสที่พรรคการเมืองจะนำสิ่งต่างเหล่านี้นะฮะเข้าไปว่า1ตำบล1ร้าน เนาะยิ่งชุมชนใหญ่ๆยิ่ง
เป็นไปได้ครับ
หนึ่งเขตหนึ่งร้านอย่างเงี้ยค่ะ
หลายร้าน อ๋อ 1
ครับ
ได้ได้ใช่
เขต1 ร้านในกรุงเทพก่อนนะ
ครับ
ใช่ใช่
สมมุติว่าอย่างนั้นแล้วต่างจังหวัด1ตำบล1ร้าน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเมื่อคนไทย เขามีทางเลือกนั่นก็คือการเปิดตลาด ให้กับพี่น้องประชาชนได้มีทางเลือกเหมือนกันที่จะหาบริโภคเพราะมันหายากไง
ใช่ครับ
ใช่ใช่หา
ครับ
อาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องดีไหมถ้าพรรคการเมืองนะ
ยาก
อ๋อแน่นอนครับ
พูด
สุดยอดเลยค่ะ
แน่นอนครับเรายินดีให้ความสนับสนุนท่านนะในเรื่องของความคิดหรือว่าในทางการปฏิบัตินะครับเพราะว่าปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรค NCD เนี่ย30 ล้านคน และประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่วัยผู้สูงอายุนะอีก 20% หรือประมาณเกือบ30 ล้านคนเนี่ยนะครับกำลังจะเป็นผู้สูงอายุดังนั้นนะครับอาหารตรงนี้มันจะช่วยผู้สูงอายุได้และผู้ที่กำลังจะเป็นโรค NCD ทั้งหลายนะครับก็จะรอดพ้นนะครับเราก็จะมีชีวิตที่มีคุณภาพอายุยืนยาวยืนยาวขึ้นรัฐบาลก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับไม่ต้องเสียบุคลากรทางการแพทย์ไม่ต้องเสียเวลาและไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายทางของพวกตัวผลิตภัณฑ์ของยา
นะ
ใช้อาหารเป็นยาอย่ากินยาเป็นอาหาร
ก็เรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะมีเพียงผมว่ามีไม่ถึง1/3ของร้านอาหารทั่วประเทศมันน้อยมาก ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยหลายท่านเลยคนไทยเนี่ยก็อยากจะกินอาหารที่มันปลอดภัย เพราะว่าไม่อยากจะเจ็บไม่อยากจะป่วยหรือเจ็บป่วยมันก็ช่วยอาหารก็ช่วยรักษาได้ แต่ทีนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้อย่างน้อยเนี่ยเราก็ร่วมกันมหาวิทยาลัยก็ร่วมกับรัฐบาลภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยช่วยกัน เลย วันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำมาโชว์แต่ว่าเขามีมากมาย อย่างคุณพี่บอกว่า
ค่ะ
เราใช้น้ำตาลแต่น้ำตาลไม่ขัดสีน้ำตาลทรายเนาะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เป็นน้ำตาลทรายสีน้ำตาล
ใช่ถูกต้องค่ะไม่ผ่านการฟอก สีขาวนะคะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติโดยตรง
เนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราก็ถ่ายไปแล้วนะครับนี่ก็ลดเคมีลงไปได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
บางทีความหวานคุณพี่ใช้อะไรแทนนะไอ้รอ
หล่อหังกล้วยค่ะเป็นน้ำตาลหล่อหังกล้วยเป็นน้ำตาลที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะเหมาะกับผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพโดยตรง
ทั้งกล้วย ครับซึ่งร้านอาหารซึ่ง บรรดาคนเจ็บป่วยที่ไปตามโรงพยาบาลเขาก็จะไปให้อาหารแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะนั้นเรากินซะก่อนที่มันจะเป็น
ถูกต้องค่ะ
เนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ แล้วก็ หลวงพี่ขายเครื่องดื่มด้วยพี่กาแฟพี่ก็ลดความหวานมาลง
ถูกต้องค่ะมีเป็นทางเลือกให้คุณลูกค้าบางคนต้องการหวานน้อยหรือไม่หวานเลยอย่างนี้ค่ะเราก็สามารถทำให้ได้นะคะตามออเดอร์ได้เลยค่ะ
เนาะ เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ ทางอาจารย์เนี่ยท่านก็ร่วมกับสสส วันนี้เราจะเห็นสสสโฆษณาทีวีนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ลดโรคเอ้ยลดหวานลดโรค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลดหวานลดโรคนะฮะลดเค็มลดโรคเพราะฉะนั้น เราก็เอานโยบายนั้นแหละมาใช้
ถูกต้องค่ะ
นะ อันนี้ในสิ่งที่กำลังทำกันอยู่ อ้าวนอกจากลดความหวานความเปรี้ยวความอะไรนะ บางทีพี่เขาก็พยายามที่จะลดไอ้ความเป็นแป้ง แล้วก็ความหวานแป้งมันคือน้ำตาลแหละเดี๋ยวที่สุดมันก็ไปเป็นน้ำตาล
ใช่ค่ะ
พี่ก็ปรับเปลี่ยนเนาะ พี่ปรับเปลี่ยนจากข้าว ไปเป็นอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นข้าวกอขอ
ข้าวสวยเป็นข้าวกล้อง อ๋อนี่อันนี้ตัวนี้ช่วยเลย
43กข กข 43 นะคะใช่
เรื่อง
ข้าวลดความหวาน
นะ
อันนี้เป็นข้าวมันปูค่ะข้าวสองสี
นั่น นะ
ค่ะก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่ข้างใน
มี เห็นไหมฮะ ช่วยได้เลยเนาะ
ผสมกันใช่ค่ะ
นี่พยายามนี่ทำถูกต้องเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นเขาส่งเสริมการปลูกกับพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วนี่ ให้เป็นข้าวไม่ขัดสีเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในหลวงท่านยังนะรอเก้านะท่านยัง
ค่ะ
บริโภคข้าวกล้องเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเสวยข้าวกล้องนะฮะสิ่งที่ดีแล้วถ้า
ใช่ค่ะ
ลดแป้งไปเลยก็คืออันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นข้าวดอกกระหล่ำนะคะเป็นข้าวดอกกระหล่ำคือเป็นข้าวที่ใช้ดอกกระหล่ำในการทำออกมาแทนข้าวแทนแป้งมันจะมีคาร์โบไฮเดรตแหละค่ะแต่ว่ามันต่ำกว่าแป้งปกตินะคะต่ำกว่า55เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ GI ต่ำ
GI ต่ำมากค่ะแต่ว่ามีความอิ่มแล้วก็เป็นหนึ่งในพรีไบโอติกที่ร่างกายเราต้องการด้วยเหมือนกัน
เนาะก็คือไม่ใช้ข้าวเลยแต่เป็นพืชทั้งหมดนะฮะ
นะคะ ใช่ ไม่ใช้ข้าวเลยค่ะ เป็นพืชค่ะ
อันนี้คือดำกระหลอก
ไม่ใช่ครับมันคือดอกกระหล่ำ
ไม่ใช่ค่ะ กล้ำ
<laughs> เอามาแทนข้าวนะครับเนี่ยพยายามลดทุกสิ่งทุกอย่าง ร้านนี้นะครับเครื่องปรุงรส พี่ก็พยายามคัดสรรไอ้ที่มันลดโซเดียม
ถูกต้องค่ะ
นะลงมาเมื่อกี้ก็เห็นขวดอันนี้โทษที
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่าพี่พยายาม ใช้อะไร
ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำปลาที่เป็น low sodium นะคะ
มา
ลดโซเดียม 60% และที่สำคัญคือเขาจะไม่ใส่โพแทสเซียมด้วยนะคะอันนี้จะเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตโดยตรงนะคะเพราะว่าผู้ป่วยโรคไตเนี่ยจะต้องควบคุมทั้งโซเดียมและก็โพแทสเซียม
นั่น ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ผลิตเป็นทางเลือกมาแล้วณปัจจุบันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ผลิตแบบนี้แบบนี้ก็อยู่ที่ว่าคนปรุง
เราใช่ค่ะ
จะเลือกมาหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนปรุงมีใจจะช่วยนะผู้บริโภคท่านก็เลือกมานะครับหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
อันนี้ท่านก็พยายามเลือกผัก นะครับ จากแบรนด์ที่ถือว่าคนไทยมั่นใจในหัวใจที่สุด
ถูกต้องค่ะ
เนาะแบรนด์ของโครงการหลวง
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ซึ่งในหลวงท่านก็ได้ริเริ่มไว้นะวันนี้เราก็สืบสานนะว่านี่แหละเป็นผักปลอดภัย นะดีที่สุดแล้ว แล้วพี่เขายังลดแป้งต่อไป ด้วยอะไรฮะเนี่ย
เป็นผัดไทยมะละกอ
อันนี้เป็น ผัดไทยเส้นมะละกอค่ะ
เนาะ คือไม่มีเส้นแป้งเลยอย่าเอามะละกอมาแทนซะ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้ว รสชาติมันทดแทนกันได้เลยครับ
ทดแทนได้สบายมากเลยค่ะอร่อยด้วยแล้วก็ไม่อืดท้องเนื่องจากไม่มีแป้ง
เลย เดี๋ยวต้องชิมนะครับ
ต้องชิมค่ะต้องชิมอันนี้พลาดไม่ได้จานนี้
ครับ แล้วพี่ผู้หญิงครับอันนี้มาอะไรนะฮะ
อันนี้ปลาเปรี้ยวหวานนะคะ
อัน ปลาเปรี้ยวหวานเนาะปลาดอลลี่
ค่ะค่ะเป็นปลาเปรี้ยวหวานแล้วก็ผักสามสีค่ะก็เพื่อสุขภาพเหมือนกัน
คน ผักสาม คนเราต้องการผักหลายๆสีเพราะแต่ละสีเนี่ยมันมี แร่ธาตุวิตามินต่างกันใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเห็นไหมที่เขารู้หมดเลยแต่ละสีมีความหมาย นะครับเมื่อก่อนนี้ก็มีความหมายมากนะเหลืองก็แดงตีกันเนี่ย
<laughs> อันนี้มีเขียวเข้าไปด้วย
<laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวเอาทีนี้มาเรื่องของน้ำมัน พี่พยายามใช้น้ำมันอะไรพูด
เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะตัวนี้จะมีสารไอริโซนอลเนี่ย 12,000 ppm ซึ่งจะช่วยเรื่องหลอดเลือดนะคะทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นสูงนะคะไม่แข็งแล้วก็เส้นเลือดไม่อุดตัน
อืม อืม
นะคะลดเรื่องความดันในโลหิตด้วยนะคะลดไขมันในเลือดค่ะ
เห็นไหมอาจารย์ภูมิใจไหมครับเขาไปอบรมมาแป๊บเดียวเขารู้หมดเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้คือเป็น
เนาะ เออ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 
ผู้ผลิตดีเด่นผู้
อืม
ประกอบการดีเด่นของเรานะครับที่เราอยากจะสนับสนุนและส่งเสริมนะ
อืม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  เนาะเมื่อห่วงว่าแป้งกับน้ำตาลจะทำลายสุขภาพคนไม่ได้สร้างสรรค์ นี่ใช่ไหมฮะยกโชว์หน่อย พี่ก็เปลี่ยนเป็นอะไรฮะจากแป้ง
เป็นเส้นแก้วค่ะอันนี้จะเป็นตำยำข้าวโพดเส้นแก้ว
เส้นแก้วเส้นแก้วได้จาก
ค่ะ ได้จากสาหร่ายทะเลใช่ค่ะสกัด
นั่น เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชทั้งนั้นนะ
ถูกต้องค่ะ
นี่เลี่ยงแป้งไป
ค่ะ
นะครับอ้าวทีนี้ ไข่เจียวมันคือไข่เจียวแล้วไข่เจียวสุขภาพนี่มันได้จากอะไรครับ
ไข่เจียวสุขภาพนี้ก็จะมีผักอยู่ด้านในนะคะเมนสมุนไพรอยู่ด้านในด้วยนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใส่อะไรลงไปแต่ทุกอย่างก็จะมีที่มาที่ไปอย่างน้ำมันเราก็ใช้เป็นน้ำมันหมูเจียวนะคะแล้วก็เป็นน้ำมัน
อ๋อ อ่า
รำข้าวในบางกรณีอย่างเช่นลูกค้าเป็นมุสลิมมาเราก็จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวแทนน้ำมันหมู
อืมอืม
และนี่เราก็จะมีทางเลือกให้ลูกค้าด้วยเราต้องรู้จักลูกค้าเราต้องรู้จักเขาว่าเขาเป็นใครเขาต้องกินอะไรกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้อันนี้จะเป็นตัวเลือกให้เขา
เนาะ อืม อืม
ค่ะ
นะ
นอกจากนี้ไข่นะครับเป็นไข่ออร์แกนิก
อ่าไข่ นี่เห็นไหมครับ
นะครับไม่ใช่ไข่ทั่วๆไปที่ไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ
อืม เนาะ เลือกเราคัดสรรจาก ผู้ประกอบการที่เรามั่นใจว่านะเขาไม่
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการ
ถูกต้องค่ะ
นะครับเลือกเห็นอาหารสุขภาพเหล่านี้แล้ว ว่าอยากแหลกจังเลย
ผู้เหลียวผู้เหลียวผู้เหลียวไล่กิน
ผู้เหลียว ได้กิน อย่าเพิ่งรีบแหลก <laughs> เพราะว่า ของลี ของลีต้องรอหน่อย <laughs> นะอร่อยด้วย ทีนี้ มาดูตรงนี้นิดนะฮะอันนี้ผัดกะเพราอันนี้มันยอดฮิตของคนไทยเลยแต่ใช้กุ้งทีนี้มันสุขภาพยังไงครับ เราพยายามลดเนื้อลดอะไรยังไงฮะ
คือจานนี้นะคะถือว่าเป็นเมดิเตอร์เรเนียนก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นสัตว์น้ำนะคะแล้วก็ไขมันต่ำโปรตีนสูง
อืม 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 อืม
แล้วก็เรามีไขมันที่ดี
นั่น
เพราะฉะนั้นจานนี้สุขภาพแน่นอนค่ะ
เนาะ
ที่สำคัญนะคะคืออาหารเราทุกอย่างไม่ใส่ชูรส
อ่า น่าสุดยอด
แล้วก็ผัดกะเพราเนี่ย สังเกตถ้าเกิดว่าไปทานทั่วไปเนี่ยน้ำแทบจะไม่อยากให้เขาทานกันน้ำผัดกะเพราแต่ของเราทานได้สบายใจ
อืม เหรอ
ค่ะ
เออทีนี้พอไม่ใส่ชูรสซะแล้วเนี่ยนะรสชาติมันจะดีไงอ่ะ
เพราะมันเป็นความอร่อยของธรรมชาติ
อ๋อครับครับเนาะเออเออ
ค่ะ
วัตถุดิบที่เราคัดสรร
อืม
นะคะ
น่ะ ก็คือเนี่ยนะครับก็ทำตามหลักของ อะไรล่ะ สหประชาชาตินะฮะมันมีองค์กรองค์กรหนึ่งที่พยายาม ลดเนื้อสัตว์ลดความเป็นสัตว์ใหญ่ และต่อไปก็จะใช้โปรตีนจากแมลงถึงขั้นนั้นนะมันเขาคิดกันไปถึงขั้นนั้นแล้วอันนี้ก็พยายามลดสัตว์ใหญ่นะฮะเอามาเป็นสัตว์ที่เล็กแล้วก็ ไม่ทำร้ายธรรมชาติอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็พยายามคิดกันไปไกล อันนี้อะไรครับ
ไก่
กะเพรา
กะเพราไก่
กะเพราไก่
ค่ะกะเพราไก่
กะเพราไก่แล้วมันเป็นอาหารสุขภาพได้ยังไงในเมื่อ
เนื้อไก่
ที่
เนื้อไก่เนี่ยนะคะเป็นเนื้อไก่ที่เลี้ยงด้วยโปรไบโอติกค่ะ
โปรไบโอติก
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นไก่ที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยก็จะไม่มีสารต่างๆไม่มีสารเร่งโตไม่มียาปฏิชีวนะเพราะว่าไก่แข็งแรง
นั่น อืม
ไก่ที่เลี้ยงด้วยโปรไบโอติกจะเป็นไก่ที่แข็งแรงมากค่ะ
ก็เดินเหินได้ไก่พวกนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้มันมีสถานที่จัดจำหน่ายให้เราเลยครับให้เลือกซื้อได้
ในซูเปอร์มาร์ทใหญ่ๆมีหมดเลยค่ะแล้วตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเริ่มเป็นที่นิยมแล้วจะเขียนไว้ว่า
อ๋อครับครับ
feed โปรไบโอติกหมายความว่าให้อาหารเป็นโปรไบโอติกค่ะ
โอเค นะ
เราพิเศษตรงนี้มากๆอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยว่าเราใช้ไก่แล้วก็หมูที่เลี้ยงด้วยโปรไบโอติก
ทุกอย่างมีทางเลือกแต่ว่าเรา
จะเลือกหรือไม่
จะเลือกหรือไม่
ตกลงเลือกหรือไม่เลือกครับ
เลือกครับ
เลือกสิคะ
เพื่อสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวนานครับ
ใช่ เพราะว่าอุตส่าห์ทำแทบตายไม่เลือกได้ไงนี่เลือกแล้วนะคัดสรรแล้วว่าเราจะต้องทำให้ผู้บริโภคมีอายุยืนยาว
ใช่ค่ะ
ผู้บริโภคไม่เจ็บป่วย ด้วยโรค
NCD
NCD โรคไม่ติดต่อ
ครับ ครับ
ตอนนี้ได้เวลากินอาหารสุขภาพกันแล้ว
แหลกเลยแหลกเลยแหลกไล่
แหลกไล่แหลกไล่
และท่านนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งของลูกค้าร้านนี้นะครับท่านเลือกที่จะบริโภค อาหารที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ทำไมคำนึงถึงตรงนี้ครับท่านครับ
อ๋ออันนี้ก็ เพื่อสุขภาพตัวเองเพื่อ
ครับ
ห่างไกลจากโรคครับ
เนาะ
ครับ
ก็ออก
อ๋อ
กำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับเห็นว่านี่เป็นร้านทางเลือกท่านเลยเลือก
ครับ
ตลอดเวลาเลยนะผ่านไปผ่านมาก็บริโภคแล้วนี่นะฮะหน้าอกท่านก็ใช้เสื้ออะไรนะฮะสสสเนาะ
ครับ ครับ
เพราะรู้ว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ ทำขึ้นมาเพื่อช่วยให้ประชาชนแข็งแรง
ครับ
วันนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วฮะโทษ
76ครับ
นี่ Happy birthday นะ อันนี้ก็ถือเป็นอาหารฟิวชั่น ผสมผสานกันหลายสัญชาติอาจารย์ลองว่าสิครับ
ครับ อันนี้เป็นผัดไทยทาโกยากินะทาโกยากิก็เป็นอาหารของญี่ปุ่น
อืม
นะครับผัดไทยก็เป็นอาหารของไทย
อืม
เรามาฟิวชั่นยังไงครับเราเอาผัดไทยเนี้ยไส้ผัดไทยเนี้ยเป็นไส้ของทาโกยากิ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยครับ ผัดไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทาโกยากิ
ให้
โครงการของเราเป็นโครงการที่สนับสนุนให้กับประชาชนสร้างอาชีพธุรกิจอาหารนะครับอาหารที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นอาหารที่ราคาไม่แพงกว่าอาหารที่ท่านซื้อปกติข้างนอกขอให้พวกเราทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองสนับสนุนร้านค้านะครับที่เป็นทางเลือกของอาหารสุขภาพแล้วท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
เย้เอาปรบมือหน่อยเย้ ดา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  อาหารดีคนมีชัย มาผมจะไป ให้เลือกกินกัน เพื่อสุขภาพของเราท่านโอ้วันนี้นั้นต้องเลือกกินอาหาร ต้องเลือกทานแต่อาหารปลอดภัย ตำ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  อาหารนี้ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
แหลกได้เลยไหม
แหลกไล่เลยค่ะ
รอมานานแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง